วันนี้มี Cayenne Coupe มาใช้บริการครับกับ AI Box Android ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สักครู่เดียวโอเค Cayenne Coupe คันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ AI Box Android ครับตัวนี้ครับ สเปคแรงทีเดียวครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็แค่เสียบสายไว้นะฮะ ใน ที่เท้าแขนตรงนี้นะฮะเป็น USB Type C นะครับ แล้วกดคำว่า Apple CarPlay ครับ ก็ระบบก็จะตัดมาใน ระบบ Android เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ Netflix Google Map นะครับ แล้วก็ YouTube เป็นเรื่องของ ภาพและเสียงนะครับ ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เช่น ทัชสกรีนลื่นไหลทีเดียวครับ สามารถดังเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ
I took an arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Oh yeah, I want it all.
โอเคครับ
Lipstick on my guitar. Ooh. Fill up the engine, we can drive real far.
ก็จะมี Netflix นะฮะ ก็แค่ sign in เข้าไปแค่นั้นนะครับ แล้วก็ Google Map มีอยู่แล้วนะครับ ไฟเพลงไฟหนังครับ กรณีถ้าจะดู ไฟเพลงไฟหนังได้นะครับ โดยระบบเดิมของรถยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการนะฮะท่านผู้ชมครับ และลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับ ติดต่อเรามาได้ครับ ที่หมายเลขด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound อนุญาตลาไปก่อนครับ ฝากไว้ครับ กับ Cayenne Coupe ครับ